อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนเช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ตรงกับวันศุกร์นั่นเองเนาะ ก็กลับมาแล้วนะฮะกลับมาลงข้อมูลเพิ่มเติมให้เหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่หายไป 4-5 วันนะฮะแอดก็ติดธุระเนาะก็เนื่องจากนะครับณตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเปิดเทอมนะฮะก็หลายคนก็อาจจะเตรียมการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์เนาะก็ติดขัดนิดนึงในช่วงตอนนี้นะก็ทำให้ไม่สามารถที่จะมาลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องได้นะฮะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะณที่นี้เนาะ ในคลิปนี้ก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากชุด3ตัวบนตรงโต๊ดเฮียโกนะฮะเด่นหน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับ เด่นแต้มล่างนะอภิโชคแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขดับบนล่างตรงๆแอดบอลด้วยนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลจากเลขเด่นแชมป์บนนะฮะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเนาะอีกข้อมูลหนึ่งนะครับว่าที่ผ่านมาเข้าทั้งหลักร้อยและเข้าทั้งหลักหน่วยบนบนออก517เนาะงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่นบนให้มาที่6และ5นะฮะซึ่ง5กับ6ในงวดนี้ก็มาแรงไม่แพ้ใครเลยนะครับ ใครที่ชอบก็มาเซฟไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแชมป์บนนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักตักเงินนะฮะซึ่งเลขเด่นนี้ก็น่าสนใจอีกข้อมูลหนึ่งเหมือนกันนะฮะงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะหลังจากที่ให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเหมือนกันนะฮะในงวดนี้จะมีเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลัก7และ6ซึ่ง6นี้ให้ชนกับเลขเด่นของแชมป์บนด้วยนะฮะ ใครที่ชอบเลข6นะฮะก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากตักเงินนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปมาจากข้อมูลของแอดปัญญานะฮะซึ่งแอดปัญญานี้งวดที่ผ่านมาก็พลิกล็อกไปเข้าชุดปลอมนะฮะ92 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างและไปลงล่างอีกซะด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะอย่างที่เคยบอกไปนะฮะชุดแท้และชุดปลอมมีโอกาสที่จะเข้าเหมือนกันนะฮะก็เพราะฉะนั้นนะครับให้เล่นทั้งชุดแท้และชุดปลอมไว้เลยนะฮะเล่นชุดแท้กันชุดปลอมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในงวดใหม่นี้ 16 กรกฎาคมชุดแท้มาลงให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเลขเด่นล่างในงวดนี้ เด่นมาที่ 8 ตัวเดียวนะฮะชุดจับคู่ล่างมี 82 85 89 นะและชุดเด่นบนนะครับเป็น 1 นะครับชุดจับคู่บนมี 12 13 และ 16 นะครับ ใครที่ชอบของแอดปัญญาก็นะครับผมมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปัญญานะครับเป็นของแท้ 100% ในชุดนี้นะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับผมมาจากข้อมูลเลขดับสายแข็งเด็กภูไทยนะฮะเป็นเลขดับเฉพาะหลัก10บนเท่านั้นนะฮะ ก็เป็นเลขดับที่สายแข็งเหมือนกันเลยก็เดินดีมาตั้งแต่ปี 62 เลยชุดนี้นะครับเด็กภูไทย งวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับ10บนนะครับจากเป็น4บนออก517ก็ผ่านฉลุยเลยนะครับในงวดใหม่ก็จะเป็นเลขดับเฉพาะหลัก10บน5ตัวเดียวนะครับใครที่ติดตามนะครับผมเลขดับลดต้นทุนเฉพาะหลัก10บนเด็กภูไทยก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับผมเป็นข้อมูลจากเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวแอดสายฟ้านะฮะซึ่งชุดนี้หลังจากที่ให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเลยนะแต่ก็งวดที่ผ่านมาก็สะดุดนะครับก็ไม่เข้างวดใหม่วันที่16กรกฎาคมจะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่ปักไปที่7และวิ่งล่างจะเป็นปักมาที่5ตัวเดียวทั้งบนทั้งล่างนะฮะ ใครที่ชอบเลข7และเลข5นะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งของแอดสายฟ้านะครับ ต่อไปนะครับผมมาจากข้อมูลหนุ่มเหนือหวยขั้นเทพนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้ เคยให้เข้ามาแล้ว 4-5 งวดติดแต่งวดที่ผ่านมาก็ หลุดเหมือนกันนะฮะในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขฟันมาที่ 5 และ 3 และเลขวิ่งจะเป็นวิ่ง 5 และ 4 นะครับในงวดนี้ชุดจับคู่ 2 ตัวบนล่างชุดรองมี 1 4 3 4 นะครับ 9 4 5 1 5 3 และ 59 นะครับชุดฟัน 53 ชุดเดียวในงวดนี้นะครับเหมือนกัน ชุด 3 ตัวมี 1 9 4 1 5 3 และ 953 นะครับ 3 ชุดด้วยกันชุด 3 ตัวใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าจะไปต่อหรือไม่ต้องติดตามกันนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มเหนือด้วยเนาะ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักร้อยบนแอดอินทรเทวนครอาจารย์ท่านนี้นะครับผมให้เข้ามาแล้ว3งวดติดนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าหลักร้อยจะเป็น5เนาะบนออก517นะฮะงวดใหม่วันที่16 กรกฎาคมจะมีเลขเด่นนะฮะเลขเด่นร้อยจะมี1 2 4 6 7 8 และ 9 6 7 ตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับถ้าใครว่าเยอะเกินไปเนาะก็หาเลขดับหลักร้อยหรือว่าเลขดับบนมาตัดดูนะฮะเพื่อที่จะน้อยชุดลงนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหลักร้อยบนแอดอินทอนนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับเป็นข้อมูลบินเจ๊ฝนนะฮะซึ่งบินเจ๊ฝนนี้งวดที่ผ่านมาเข้าจริงๆนะฮะ292 ตัวล่างตรงๆนะฮะในงวดใหม่นี้แอดก็เห็นทั้งหมด2ใบด้วยกันเนาะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะฮะใบแรกก็จะเป็นชุด3ตัวบน768นะฮะตัดได้ 6886 7887 และ 7667 3ชุดไปกับทั้งบนทั้งล่างนะฮะเป็นชุดแรกของบินเจ๊ฝนในงวดนี้และบินที่2นะฮะบินที่2ให้มาที่ชุด3ตัวบน728ตัดได้2882 7887 และ 7227นะฮะทั้ง2ใบนี้เป็นของแท้ 100% ของเจ๊ฝนนะครับ ใครที่ชอบของเจ๊ฝนนะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากบินเจ๊ฝนนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างและชุดจับคู่ล่างแอดแมนปอปีกบางนะซึ่งอาจารย์ท่านนี้ให้เข้ามาแล้ว3งวดติดๆงวดล่าสุดนี้วันที่1กรกฎาคมนะครับเข้าเลขเด่นล่างจะเป็น2และเข้าชุดจับคู่ล่าง29ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าแม่นพอสมควรงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่นล่างให้มาที่4และ7เด่น4จะมี41นะครับ42 47 48นะครับเป็นชุดจับคู่นะครับเด่นล่างในงวดนี้และเด่น7จะมี72และ78นะฮะชุดเน้นหนักๆมาที่ 47 และ 48 3 ชุดเน้นๆนะครับ ใครที่ชอบของแอดแมงปอนะครับทั้งเลขเด่นและก็ชุดจับคู่ล่างนะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากแอดแมงปอนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นชุดรวมของแอดคนโคราชรักไก่ชนนะฮะทั้งเลขเด่น10หน่วยบนเลขเด่นหน่วยบนและก็เลขวิ่งบนล่างนะฮะของแอดคนโคราชรักไก่ชนแอดก็จะนำมารวบรวมให้ในคลิปนี้จบในคลิปเดียวนะครับซึ่งชุดนี้เป็นรูปมังกรสีทองเนาะเข้าเลขเด่นหลักหน่วยบนจะเป็น7นะแล้วก็ตัดได้ชุด3ตัวเนาะชุดนี้เข้า7เหมือนกันหลักหน่วยบนนะครับและก็ชุดนี้จะเป็นชุดหลักหน่วยบนของแอดคนโคราชเหมือนกันให้เข้า7นะครับหลักหน่วยของ3ตัวบนเนาะ ก็เข้าทั้ง 3ชุดเลยงวดที่ผ่านมาและเลขวิ่งก็ไม่แพ้ใครเลยนะเข้าหลักหน่วยของ3ตัวบน7อีกแล้วนะฮะก็ทั้ง4ชุดนี้เข้าหลักหน่วยบนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่น10หน่วยบนรูปมังกรเนาะให้มาที่9 0 1และ2 4ตัวนะฮะตัดได้ชุด3ตัวนะครับจะเป็น0 1และ2เท่านั้นนะครับเป็นเลขเด่น10หน่วยบน3ชุดและเลขเด่นหน่วยบนให้มาที่0 1 4และ6นะฮะ4หลักด้วยกันนะครับในงวดนี้ใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้า และก็เลขวิ่งนะครับให้มาที่0และ1วิ่งบนล่างไม่ปักหลักนะฮะ ใครที่ติดตามของแอดคนโคราชรวมทั้งหมดในคลิปนี้คลิปเดียวก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในวันหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากเลขชุดรวมแอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์อภิโชคนะฮะซึ่งย้ำว่าสูตรนี้ คำนวณให้งวดนี้เป็นงวดแรกหรือว่าเป็นสูตรใหม่นั่นเองนะครับ ในงวดใหม่วันที่16กรกฎาคมจะเป็นเลขเด่นล่างให้มาที่3 4 6และ7 4หลักด้วยกันนะครับและก็ใบนี้จะเป็นใบแต้มรวมล่างของอาจารย์อภิโชคเหมือนกันนะฮะชุดนี้งวดที่ผ่านมาให้เข้าจริงๆนะครับเข้าแต้มรวมล่างจะเป็น1ล่างออก2 9เนาะงวดใหม่วันที่16กรกฎาคมจะมีแต้มรวมล่าง2 5 4 8 9และ6นะครับ6ชุด6หางด้วยกันในงวดนี้ใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากเลขเด่น ทั้งเลขเด่นล่างและก็เลขแต้มรวมล่างอาจารย์อภิโชคด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเด่น10หน่วยบนและเลขแต้มรวม10หน่วยบนอาจารย์ เสือคิมชากังราวนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้เลขเด่น10หน่วยบนไม่เข้านะฮะเข้าเฉพาะเลขเด่นแต้มรวม10หน่วยบนเท่านั้นนะฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็บนออก17แต้มรวมจับเป็น8เนาะเข้าแต้มรวม10หน่วยบนงวดใหม่นี้16กรกฎาคมจะมี1 2 3 4และ5นะฮะทั้งหมดก็5ตัวนะครับและเลขเด่น10หน่วยบนมี6 7 8และ9นะฮะ ใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์เสือคิมชากังราวด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นเลขดับที่แอดจะแนะนำให้เลยเป็นเลขดับคู่บนล่างตรงๆแอดบอลนะฮะซึ่งสูตรนี้ถ้าใครสังเกตก็ไปตรงกับสูตรของอาจารย์หมวกขาวเลยนะฮะ ก็งวดที่ผ่านมาบนออก17และล่างออก29ก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนทั้งล่างงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขดับคู่บนทั้งหมดก็9ตัวมี20 33 4 6 5 9 6 2 7 5 8 8นะครับ91และ04เลขดับคู่ล่างมาที่38 47 56 65 74 83 92 01และ10นะครับใครที่ติดตามของเลขดับคู่บนล่างแอดบอลก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากเลขดับสายแข็งอาจารย์บอลด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปที่หลายคนต้องการหรือว่าขอเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะฮะเป็นข้อมูลชุด3ตัวบนตรงโต๊ดเฮียโกนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้หรือว่าเฮียโกนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง2ชุดเลยเข้า3ตัวโต๊ดบน157และ175ล็อกสีเขียวทั้งหมดนะครับ ในงวดใหม่นี้วันที่16กรกฎาคม64นะฮะก็จะมีทั้งหมดนะครับชุดเต็ม48ชุดด้วยกันแบ่งล็อกละ แบ่งเป็นล็อกละ16ชุด3ล็อกนะ ล็อกสีเขียวล็อกสีเหลืองและล็อกสีฟ้า แอดขออนุญาตซูมเนาะให้เห็นกันจะๆเลยนะครับล็อกสีเขียวทั้งหมด16ชุดด้วยกันตั้งแต่801จนถึง894 16ชุดและล็อกสีเหลืองนะฮะให้มาทั้งหมด16ชุดเหมือนกันตั้งแต่901จนถึง994ให้มาตามนี้16ชุดนะฮะแล้วก็ล็อกสีฟ้าให้มาทั้งหมด16ชุดเหมือนกันตั้งแต่ 001 จนถึง 094 นะครับซึ่งในงวดนี้ปักหลักร้อยให้มาที่ 8 9 และ 0 นะครับ ใครที่ชอบของชุด 3 ตัวบนตรงโต๊ดเฮียโกก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากเฮียโกด้วยนะฮะและในคลิปหน้านะครับแอดก็จะมา รวบรวมสำนักเลขดับที่แม่นๆหรือว่าน่าเชื่อถือน่าไว้วางใจเลขดับที่ สายแข็งนั่นเองนะครับแอดก็จะมาแบ่งปันให้ในคลิปหน้าใครที่รอก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยเนาะแอดก็ จะดูแล้วก็จะพิจารณาว่าจะลงให้หรือไม่นะฮะถ้า คนขอมาเยอะแอดก็จะลงให้อย่างแน่นอนนะครับแอดก็จะมารวบรวมให้ในคลิปหน้าคลิปเดียวจบเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ